กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่โชว์ของ Channel นะครับแล้ววันนี้นะครับทุกคนอยู่ในรายการ SHOW FIX EP ที่ ห้า แล้วครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนมาชมการ ทำไดโอรามาซึ่งใส่ที่ผมอยากทำเพราะว่าได้ตู้มาแล้วมันยังดูโล่งๆเนาะก็คิดว่าอยากจะทำไดโอรามาแต่ว่าตอนแรกคืออยากจะซื้อแหละแต่ว่า คิดว่าทำเป็นของตัวเองอ่า ยืมความคิดคนอื่นมานิดๆหน่อยๆดูต้นแบบมาแล้วมาทำเป็นของตัวเองน่าจะสนุกกว่าก็เดี๋ยวจะมาทำให้กับทุกคนได้ดูก็ ก่อนอื่นนะครับผมได้ทำการ วัดพื้นที่ที่จะใช้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือขนาดจะเป็น สามสิบแปดคูณ สามสิบ หรือประมาณยี่สิบเก้าคือเป็นกว้างคูณยาวนะครับผมพื้นที่ที่เราจะทำไดโอรามาเพื่อสำหรับวางฉาก ฉากที่ผมอยากจะทำก็คือจะเป็นฉากของ ตอนเวอร์ชั่นอ่า Avenger Endgame ฉากที่ตึกถล่มนะครับผมก็เดี๋ยวจะทำแล้วก็ จะ แนะนำทริค การทำต่างๆที่ผมได้พอศึกษามาบ้างที่พอจะเคยทำมาบ้างก็เดี๋ยวจะมาอธิบายกับทุกคนได้ดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันมีขั้นตอนการทำอะไรยังไงบ้างนะครับผมใช้อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปแนะนำแล้วก็ไปดูการทำกันเลยครับผมไปกันเลยอ่าเอาละครับก็มาถึงขั้นตอนการแนะนำวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำไดโอรามาในครั้งนี้นะครับผม ก็ อ่า เป็นน่าจะเป็น อี พี ที่ <laughs> วัสดุอุปกรณ์เยอะเยอะมากๆ ก็โอเคขอแนะนำทีละชิ้นเลยแล้วกันครับแต่ว่าจะแนะนำอาจจะแบบไม่ได้ละเอียดทั้งหมดอาจจะทำแค่หลักๆนะครับผมอันนี้ อาจจะเป็นกระดาษลังซึ่งผมจะเอามาทำเป็นฐานรองนะครับผมแล้วก็จะมี อ่าเป็น ปูนปลาสเตอร์ที่เอาผสมนะครับผม หลักๆอย่างอื่นก็จะเป็นพวกอ่าลวดท่อ อ่ามันจะเป็นของ decorate ของที่เอามาทำเป็นตกแต่งหมดเลยครับผมพวกสายไฟขาดขาดพวกนี้ครับแล้วก็หลักๆก็จะเป็นอ่า โฟมนะครับผมโฟมขาว ที่เหลือจะเป็นพวกของ decorate อ่าอุปกรณ์ที่เป็นช่วยในการทำอื่นๆพวกจะเป็นสีอ่าสีสเปรย์กระป๋องสีเอสน้ำสูตรอ่าสีอะคริลิกสูตรน้ำขออภัยครับพวกลวดพวกนี้ครับพวกของตกแต่งต่างๆอ่าที่ต้องใช้นะครับผม ก็อ่าเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับผมอ่าเอาละครับขั้นตอนแรกของผมนะครับก็จะเป็นการนำเจ้าตัวโฟมที่เราจะใช้นะครับมา วัดขนาดให้ได้ตามสัดส่วนที่เราต้องการนะครับผมแล้วก็ทำการตัดแล้วก็แปะ ลงบน ตัวฐานรองซึ่ง สิ่งที่ผมตั้งใจก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่าก็เป็น reference แล้วกันครับว่าเป็นคร่าวๆว่าจะทำประมาณนี้ก็เดี๋ยว อขอกรอคลิปเร็วๆในขั้นตอนนี้แล้วกันครับเดี๋ยวมาอธิบายให้ทุกคนฟังอีกทีในส่วนของขั้นตอนถัดไปหลังจากตัด แล้วก็ประกอบในขั้นตอนแรกเสร็จแล้วนะครับผม เอาละครับ ก็เสร็จไปประมาณหนึ่งนะครับผมในส่วนของขั้นตอนแรกในขั้นตอนของการวางนะครับผมแต่ว่า ผมยัง อ่ายังคิดว่า เดี๋ยวจะวางเพิ่มนะครับผมอีกนิดอีกหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวกลัวทุกคนจะเบื่อกันก็เดี๋ยวขออนุญาตทำขั้นตอนตรงนี้ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะ มาถ่ายใหม่ ถ่ายคลิปต่อนะครับผมอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือขั้นตอนการ ผสมปูนปลาสเตอร์แล้วก็ โบกปูนปลาสเตอร์ลงไปบนชิ้นงานนะครับผมเดี๋ยวผมขอทำอันนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ อ่าเอาละครับทุกคนก็ เป็นที่ <laughs> น่าพอใจแล้วประมาณหนึ่งก็ประมาณนี้ครับที่ผมทำออกมาได้นะก็เดี๋ยว ไปดูกันกับขั้นตอนถัดไปก็คือจะเป็นขั้นตอนของการผสมปูนปลาสเตอร์นะครับผม ก็ ในส่วนของปูนปลาสเตอร์ครับก็จะเป็นอัตราส่วน สองต่อหนึ่งก็คือปูนสองน้ำหนึ่งนะครับผมก็ เดี๋ยว ขออธิบายในส่วนของขั้นตอนการทำแล้วกันครับก็คือตัวปูนปลาสเตอร์ใช่ไหมครับเราผสมในอัตราส่วนสองต่อหนึ่งเมื่อผสมแล้วทิ้งไว้ประมาณสักนาทีถึงสองนาทีให้มันเริ่มเซตตัวประมาณหนึ่งครับแล้วก็นำปูนปลาสเตอร์มาโบกบนชิ้นงานของเรา แล้วก็ตัวอันนี้ครับถ้าจะให้มันแห้งสนิทจริงๆอ่ะผมแนะนำว่าประมาณ สาม ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคือแบบเอาชัวร์เลยเอาแบบแห้งเลยจริงๆถึงจะมาลงสี ผมว่าระยะเวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงเป็นระยะเวลาในกรณีที่แบบแดดจ้าๆนะครับถ้าแดดจ้าจริงๆก็อาจจะประมาณแค่สองชั่วโมงกว่าๆ ปูนมันแห้งก็อาจจะมาลงสีได้แต่ถ้าเกิดแดดไม่ได้ดีมากก็อยู่ที่ประมาณสามชั่วโมงกำลังดีครับก็โอเคเดี๋ยวเราจะ มาผสมปูนปลาสเตอร์ตัวนี้กันเลยนะครับ เพื่อความชัวร์ ก็ สำหรับบางท่านก็อาจจะแบบ ตวง ให้มัน ได้สัดส่วนที่โอเคนะครับผมแล้วก็ทำการผสมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตกรอคลิปเร็วๆอีกเช่นเคยเพื่อให้ทุกคนได้ดูวิธีการทำกันแบบเร็วๆเลยแล้วกันจะได้ไม่น่าเบื่อเกินไปนะครับผมโอเคไปกันเลยครับ อ่าเอาละครับผมก็ได้ทำการโป๊เจ้าตัวปูนปลาสเตอร์ลงบนชิ้นงานเป็นที่เรียบร้อยครับก็ อ่า <laughs> ตามมีตามเกิดครับตาม ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายก็เอาตามความชอบเนาะ คิดว่าตัวเองมองว่ามันสวยแล้วก็โอเคแล้วครับก็เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าตัวนี้ไปตากแดดพอดีผมทำเนี่ยมันติดช่วงเย็นแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวตากแดดวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกนิดหน่อยเดี๋ยวเราค่อยมาทำสีกันนะครับผมโอเค
The next day.
อ่าเอาละครับทุกคนผมก็ได้ทำการ อ่าทิ้งให้ตัวเจ้าชิ้นงานแห้งแล้วก็ลงสีพื้นเป็นที่เรียบร้อยครับสีที่ผมใช้อ่าลงรองพื้นก็จะเป็นสีอ่า น้ำอะคริลิกนะครับผมสีทาบ้านอันนี้เลยก็ ถามว่าจริงๆใช้สีสเปรย์สีดำได้ไหมใช้ได้แต่ว่าชิ้นงานของเราทุกส่วนต้อง อ่าเขาเรียกอะไรวะปกคลุมไปด้วยอ่าปูนปลาสเตอร์เพราะว่าถ้าเกิด มันยังโบกไม่แน่นพอก็คือ มันจะไป อ่าตัวสีสเปรย์มันจะไปกัดตัวเนื้อของ โฟมทำให้ชิ้นงานของเราเสียได้นะครับก็เลยใช้ สีน้ำเพื่อที่จะ ไม่ให้ชิ้นงานของเราเสียนะครับผมก็ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปผมจะมาทำการ ตกแต่ง เล็กๆน้อยๆก่อนนะครับผมก่อนที่จะลงสีอีกรอบ ก็ เดี๋ยว ตัวของ อันนี้ครับผมจะทำการลงสีให้เหมือนฝุ่นรอบหนึ่งก็คือโดยโดยการใช้แปรงแล้วก็ใช้สีเทา ในการลงเพื่อทำฝุ่นแล้วก็ปิดท้ายด้วยการ เก็บรายละเอียดโดยการใช้สีขาวทำได้บัตรนะครับผมทำให้เหมือนซากปรักหักพังมากกว่าเดิม ก็ เดี๋ยวก่อนอื่นขอเป็น ตกแต่งก่อนละกันครับตกแต่งก่อนที่จะไป ลงสีตอนปิดท้ายนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่าเอาละครับทุกคนคร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนละกันครับที่ว่าใช้ของมา decorate นะครับผมก็ขั้นตอนต่อไปผมจะทำการ ใช้แปรงลงสีให้มันดูมีมิติมากขึ้นให้มันดูเป็นซากปรักหักพังมากขึ้นนะครับโดยการใช้ แปรง หัวที่มันแบบ ทู่ๆแบบนี้หน่อยครับ หัวทู่ๆหน่อยแล้วก็ใช้สี เทาลงก่อนเป็นการ เพิ่ม layer ให้อีกชั้นหนึ่งก็คือใช้แปรงให้มันค่อนข้างแบบออกไปทาง dry brush นิดนึงนะครับผมก็คือเช็ดหัวแปรงให้แห้งๆนิดนึง แล้วก็ลงบนส่วนที่เราอยากจะ ให้มันเป็นมิติขึ้นดูเป็นชิ้นงานมากขึ้นนะครับผมโอเค เดี๋ยว ขอกรอคลิปเร็วๆเช่นเคยนะครับทุกคนทุกคนจะได้ไม่เบื่อกันก็คือ วิธีก็จะประมาณที่ผมบอกนั่นแหละครับแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูการทำไปเร็วๆแล้วกันนะครับผม เอาละครับก็มาถึงขั้นตอนเกือบสุดท้ายก็ว่าได้ครับก็อันนี้ผมได้ลงสีเทาให้เป็น เหมือน layer ไปแล้วชั้นหนึ่งประมาณหนึ่งนะครับผมให้เป็นเหมือนซากปรักหักพังแล้วชั้นหนึ่ง ก็ เดี๋ยว ผมจะเอาสี ขาว ครับผม ทำ dry brush ลงอีกรอบหนึ่งให้ตัวซากตัว layer มันชัดขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะครับผมก็โอเคส่วนนี้ก็เป็นส่วนสุดท้ายแล้วครับผมก็ขอ ไม่ ไม่กรอแล้วกันเนาะ ก็ทำให้ทุกคนดูว่าอ่ะโอเคผมทำยังไงตอนทำ dry brush นะครับผม ก็ อันนี้เลยครับสีไม่ต้องผสมน้ำนะครับ แบบนี้เลย เอาออกมา แล้วก็ใช้ แปรงนี้นะครับ จุ่มสีเลยครับ แล้วเช็ดให้ แปรงมันแห้งแบบหมาดๆนะครับแล้วก็ มาลงที่ชิ้นงานได้เลย ส่วนที่เราอยากจะให้มันเป็นแบบเหมือนคราบฝุ่นมากๆเราก็ ลงให้มัน ชัดๆนิดนึง นะครับผม ก็ ทำวนไปเรื่อยๆเลยครับ ถ้าอยากจะให้มันชัดมากขึ้นก็ แปรงให้มันเยอะๆเลยครับ อันนี้ก็คือเปรียบเทียบนี่จะเป็นสีที่มันลง dry brush สีขาวตรงอื่นก็คือยังลงแค่สีเทาเฉยๆนะครับ ก็ อ่า สำหรับทุกคนนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านไหนเพื่อนๆท่านไหนมีทริคที่ อ่า ทำการใช้กันอยู่แล้ว สามารถทักมาแบ่งปันพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผมได้นะครับ ผมก็ ไม่ได้เป็นคนเก่งครับ ผมก็ศึกษาก็คือตอนเด็กก็คือทำปูนปลาสเตอร์ทั่วไปนี่แหละครับ ปกติ ที่ปีที่เคยทำมา แต่อันนี้คือพอตัวเองอยากทำขึ้นมาก็อ่ะศึกษาเพิ่มเติมจาก หลายๆที่นะครับผม ทั้งอ่า YouTube ทั้งทาง Google ก็หาวิธีการทำนู่นนั่นนี่ไปเรื่อยนะครับ ก็ได้ออกมาเป็นประมาณนี้ ก็เดี๋ยว อ่า ขออนุญาตทำให้เสร็จ แล้วก็เดี๋ยวนำไปตาก แล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จแล้ว จะมาถ่ายให้ทุกคนดูรายละเอียดดีเทลตอนเสร็จแล้วจริงๆอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ เดี๋ยวรอดูกันครับผม เอาละครับทุกคนก็ตอนนี้สีได้แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คืองานสำเร็จครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูรายละเอียดดีเทลกันชัดๆนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็น อ่าซากปรักหักพังที่ผม ทำ <laughs> ออกมานะครับผม อ่า ก็ คร่าวๆประมาณนี้เลยครับ ถามว่าพอใจไหม ผมบอกเลยว่าพอใจ ค่อนข้างมาก เพราะว่าเป็นการทำ ไดโอรามาครั้งแรกของผมนะครับ แล้ว อ่า สำหรับผมผมคิดว่ามันออกมา ค่อนข้างสวยเลย ก็พอใจมากๆ ก็เดี๋ยวจะลองเอา เจ้าตัวอ่า figure นะครับผมมา ลองจัดท่าลองวาง กันดูเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวเริ่มที่อ่าทอมาวางก่อนเลยครับ ก็เทียบของหลายๆค่ายให้เห็นนะครับ ผมก็ อ่าขอเทียบเริ่มที่อ่า เอส เอฟ Figure Art นะครับผม ก็ เป็นสัดส่วนสเกลที่ เล่นกับฉากอ่าตัวนี้ได้ นะ เป็นสเกลที่ค่อนข้างโอเค อันนี้ Iron Man Mark แปดสิบห้า นะครับ จะเป็นของ แซด ดี Toy ก็ ถามว่าวางกันได้ไหม ก็วางได้ครับ แต่ว่า มันก็จะ ใหญ่ไปนิดนึงเนาะ มีรถไอติมมาด้วย <laughs> ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนนะครับทุกคน ก็ สำหรับ แซด ดี นะครับ ก็จะ ใหญ่ไปนิดนึงสำหรับวาง ก็เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น กัปตันอเมริกาของอ่า Marvel Legends นะครับ วางอีกตัวหนึ่ง อ่าก็ <coughs> สามารถเล่นด้วยกันได้เหมือนกัน ก็สรุปคร่าวๆเลยแล้วกันครับ ก็ ทั้ง ตัวไดโอรามาตัวนี้ครับ ค่ายที่ วางแล้วเป็นสเกลที่ค่อนข้าง เหมาะสมสมส่วนก็จะเป็นสเกลของ อ่า Marvel Legends แล้วก็จะเป็น เอ เอฟ Figure Art ส่วน แซด ดี ก็วางได้ครับ แต่ว่า มันก็จะดูใหญ่ไปนิดนึงเนาะ อันนี้ให้ทุกคนดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ครับ ผมทำท่อออกมาเพื่อเพื่อ <coughs> อ่าได้ธานอสมาก็จะเอาธานอสมานั่งตรงนี้ นะ เหมือนฉากที่เป็น ฉากตอนต่อสู้ฉากสุดท้าย อ่า ก็เดี๋ยวค่อยหา Mark แปดสิบห้า ของ อ่า Figuarts มาเล่นแล้วกัน หรือว่าของ เอ็ม แอล เฮ้ย เอ็ม แอล มี Mark แปดสิบห้า หรือเปล่าวะ ผมไม่ชัวร์อ่าแต่กะว่าจะหาของ เอ เอฟ Figuarts แล้วก็จะหาธานอสของ Figuarts เหมือนกัน มาวางนะครับ ผมน่าจะเป็นสัดส่วนสเกลที่ โอเค เดี๋ยวให้ทุกคนดู detail รายละเอียด ก็จะเป็นอันนี้เขาจะเป็นแบบพวกสายไฟจะแบบ อ่า พวกอ่าอุปกรณ์อะไรที่มันแบบพังอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ Avenger นะ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมทุกคน อ่าเอาละครับ ผมก็ได้เอาตัว กัปตันอเมริกาของ อ่าที่เป็นเวอร์ชัน Endgame นะครับ ของ แซด ดี Toy ก็มันใหญ่แหละ แต่ว่าก็อยากเอาตัว Big Three ของ ล่วงล่วงล่วง ของเวอร์ชัน Endgame มาวางให้กับทุกๆคนได้ดูกันเนาะ อ่าล่วงอีกไหมไม่น่าล่วงแหละ อ่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบใจคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง โชว์ของด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเนี่ยมีเสียงกระดิ่ง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่องโชว์ของนะครับจะมีอ่าตอนนี้ก็คือรายการของเราช่องของเราก็จะมีทั้งหมดสามรายการก็คือจะเป็นรายการโชว์ของที่เป็นอ่ารีวิว figure นะครับผมแล้วก็โชว์ฟิกซึ่งก็เป็นรายการนี้ก็จะเป็นการอ่า repaint ซ่อมของเล่นทำของเล่นนะครับผมทำฉากไดโอรามาอะไรแบบนี้แล้วก็จะเป็นรายการหามาเล่นที่จะเป็นรายการอ่า Hunting Toy หรือว่าไปรีวิวร้านค้าอะไรต่างๆหาของเล่นมานะมารีวิวให้ในช่องโชว์ของนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปแล้วก็ขอบคุณมากจริงๆครับผมที่ support กันสนับสนุนกันนะครับผมก็มีข้อเสนอแนะติชมอะไรก็สามารถติชมมาได้เลย ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมา ให้ทุกคนได้ชมกันก็อย่าลืมติดตามไว้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ